แล้วครับ
ไปเรียนไปเรียนของตัวเองลูกไป
โอเค 你好大家好สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .สามทับสามทุกคนเนาะอ่าวันนี้เราจะมาขึ้นบทที่ห้ากัน หลังจากสัปดาห์ที่แล้ว เราไม่ได้เจอกันเลยทั้งสัปดาห์ ไม่รู้ว่าลืมคำศัพท์กันหรือยังนะ บทหนึ่งถึงบทสี่บทที่ห้าจะมีแต่บทความนะคะ จะไม่มีคำศัพท์ก็คือยึดคำศัพท์เก่าตั้งแต่บทที่หนึ่งถึงบทที่สี่มาสร้างบทความหลักในบทนี้ เดี๋ยวเราซื้อจะพาอ่านแล้วก็หัดพูดไปด้วยนะคะ บทนี้ตั้งใจเรียนนะคะ เราซื้อจะให้สอบบทนี้ด้วย สอบพูดอ่ะ เปิดหนังสือเรียนขึ้นมานะคะ หนังสือแบบเรียนก้อนเมฆสีฟ้า ตาคาชูซางสืออีเย่ เปิดหนังสือเรียนไปที่หน้าสามสิบเอ็ดประกอบด้วยค่ะ แล้วก็เตรียมดินสอปากกาให้พร้อม ระหว่างเรียนไม่ลุกไปห้องน้ำนะคะ ถ้าใครจะไปขออนุญาตเป็นภาษาจีนเท่านั้น
เออครูครับแบบเรียน
พูดไม่ได้ก็ไม่ต้องไป
แบบเรียนหน้าไหนนะคะ
สามสิบเอ็ดค่ะ พูดไม่ได้ก็ไม่ต้องไปนะคะ จุนเป้ยหาแล้วมา พร้อมหรือยัง เปิดสมุดขึ้นมาประกอบด้วยนะคะ สมุดที่เราซื้อเคยให้จดพยัญชนะ แล้วก็สระ เราซื้อจะถาม อ่ะ เรามาดูคำแรก แป๊บนึงค่ะ ลืมเสียบปากกา คำแรกในกรอบสีม่วงก็คือกรอบแรกของเด็กๆนะคะ กรอบสั้นๆ ส่วนกรอบที่สองของเราซื้อเป็นสีเขียวของพวกหนูก็คือข้อความที่สองเหมือนกัน มันอาจจะไม่เหมือนในหนังสือ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ไม่ทันตรงไหนบอกนะคะ การบ้าน งานเก่าที่ค้างอยู่เคลียร์เสร็จหรือยัง อ่ะโอเคไม่นอกเรื่องแล้ว มาดูคำศัพท์ครั้งแรกค่ะ ข้างหน้าเป็นพยัญชนะพิเศษจำได้ไหมคะ ตัว W ก็คือตัว E พยัญชนะพิเศษกึ่งสระเป็นเสียงออ่างก็ได้ ยอยักษ์ก็ได้ คำนี้เราจะเอาเป็นเสียงวอแหวนมันกึ่งพยัญชนะเนาะเพราะฉะนั้นมันจะออกได้หลายเสียงมากกับสระอวอวเสียงสามเป็นวอวอก็คือฉันเนาะ อันนี้เป็นคำศัพท์พื้นฐานมากๆเลยวอก็คือฉันอ่ะตัวต่อไปตัวชื่อตัวนี้มีตัว S ให้ติดตามมาด้วยเนี่ยพยัญชนะมีสองตัวให้เอาปลายลิ้นแตะด้านบนเพดาน แล้วก็ออกเสียงลมเยอะๆนะคะ แล้วก็สะกดด้วยสระ อางสระอางประกอบไปด้วยตัว A ตัว N ตัว G ชออางชางเสียงสี่เป็นช่าง ช่างวอช่าง ตัวที่สามหลังคำว่าช่างนะคะ ตัวนี้จะไม่มีพยัญชนะมาประกอบ จะมีแค่สระ สระตัวนี้เรียกว่าสระพับลิ้น ก็คือสระเออที่เราเห็นให้ห่อลิ้นเข้าเยอะๆ เออ เออ อ่ะ มันคือสระเออ สระพับลิ้นนะคะ ให้ห่อลิ้นเข้าเยอะๆ แล้วก็ข้างบนวรรณยุกต์เสียงสี่ เสียงสี่คือถ้าเทียบกับภาษาไทยเป็นเสียงอะไรคะ อ่ะ รูปวรรณยุกต์มีสี่รูปแบบนี้ เสียงหนึ่ง ยืดฝั่งขวามือเป็นหลักนะคะ เสียงสองขีดขึ้นฝั่งขวามือ เสียงสามเป็นเครื่องหมายตัว วี เสียงสี่ขีดลงฝั่งขวามือ แต่ละเสียงเสียงไม่เหมือนกัน ถ้าออกเสียงผิดความหมายเปลี่ยนด้วยนะคะ เสียงหนึ่งก็คือ เสียงสามัญ อันนี้ทบทวนนะ เสียงสองจัตวา เสียงสามก็คือเสียงไม้เอก แต่ต้องกดเสียงลงต่ำๆนะคะ แล้วก็ดีดหางเสียงขึ้นนิดเดียว เสียงสุดท้ายก็คือเสียงไม้โท หรือเสียงที่สูงที่สุดนะคะ อ่ะกลับมาที่คำว่าเออของเรา แล้วสังเกตเสียงวรรณยุกต์ข้างบนซิคือเสียงที่เท่าไหร่คะ เสียงที่เท่าไหร่คะจิราพร
เสียงที่สี่ค่ะ
ถูกต้องค่ะ เสียงที่สี่คำนี้อ่านว่าเออเออที่แปลว่าสองคุ้นหูคุ้นตาไหมคะ
คุ้นง่ายค่ะ
คุ้นค่ะว่าอันนี้เราเรียนตั้งแต่อนุบาลแล้ว
ครับ
วอช่างเออก็คือได้สามคำแล้วนะเออแปลว่าสองอ่ะตัวต่อไปข้างหน้าเป็นตัวเนอก็คือเสียงนอหนูกับสระเอียนสระเอียนมีตัวไอตัวเอตัวเอ็นนอเอียนเนียนข้างบนวรรณยุกต์เสียงที่เท่าไหร่คะ
สองค่ะ
เสียงสองก็คือเสียงจัตวาเหนียนเหนียนคำนี้ถ้าอยู่คำเดียวจะแปลว่าปีนะคะอ่ะตัวต่อไปด้านหลังคำนี้มีสองคำนะแยกออกเป็นสองพยางค์เป็นพยัญชนะตัวจีเสียงจอจานกับสระอีจออีจีเสียงสองจีวอช่างเออเหนียนจีวอก็คือชั้นช่างก็คือการขึ้นข้างบนนะคะหรือเลื่อนระดับขึ้นไปเออแปลว่าสองเหนียนจีแปลว่าชั้นปีนะคะ
สอง
สรุปว่าประโยคนี้ก็คือฉันอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สองถ้าเราอยากพูดว่าตอนนี้เราอยู่ปสามเราจะก็เปลี่ยนจากเออเป็นซานแค่นั้นเองโอเคไหมคะ
โอเคค่ะ
นักเรียนขาคำไหนที่อ่านไม่ออกเราซื้อยังอนุญาตให้เขียนคำอ่านเป็นภาษาไทยอยู่นะคะแต่ถ้าคำไหนเราพอสะกดได้แล้วไม่ต้องเขียนถ้าเราเขียนไปทุกคำเราก็จะติดอ่านภาษาไทยเหมือนเดิมแล้วมันก็จะไม่ได้เหมือนเดิมนะคะ เวลาเราซื้ออ่านออกเสียงตามเราซื้อด้วย ใครที่ปิดไมค์อยู่เราซื้อก็ดูอยู่ ว่าอ้าปากหรือเปล่า我上二年级
上二两七
อ่าเนียนจีพูดธรรมดาเลยไม่ต้องห่อลิ้นส่วนเออคำเดียวที่ห่อลิ้นเข้าลึก
เออเออ
นี่นิชานันเขียนอยู่หรือเปล่าเนี่ย เขียนความหมายไปด้วยเนาะเพราะว่าในหนังสือเรียนเรามันไม่มีความหมายให้
我上二年级。
แต่ที่แน่ๆเลย เด็กๆทำใจไว้เลยนะคะ สอบอ่านแน่นอนบทนี้ ตั้งใจเรียนนะคะ ไม่ทันคำไหนให้ถามเลย อ่ะประโยคที่สอง ประโยคที่สองของเราซื้อเป็นกรอบสีเขียว ของหนูก็อยู่ตรงเอ่อกระดานสีเขียวๆนะคะ ข้างหน้าเป็นพยัญชนะตัว G เหมือนเดิมนะคะ ก็คือเสียงจอจานกับสระเอียว สระเอียวมีตัว I ตัว A ตัว O จอ เอียว เจียว เสียงสี่ เสียงสูงก็คือเจียว อ่ะ เรามาสังเกตที่เจียวตัวอักษร G ตัวนี้เจียวก็คือการสอนการศึกษานะคะ ตัวต่อไปพยัญชนะตัวชื่อ เอาปลายลิ้นแตะข้างบนเพดาน ฟันเรากัดกันก็จริง แต่ว่าปลายลิ้นข้างในต้องแตะขึ้น เอาเสียงลมออกเยอะๆ ชื่อกับสระอือ ชอ อือ ชื่อ เสียงสี่ ชื่อ เจียว ชื่อ ก็คือเอ่อการสอนนะคะ การสอนหรือห้องเรียนได้หมดเลยนะคะ อ่ะตัวต่อไป เจียว ชื่อ ตัวเลอเสียงลอลิงกับสระอี ลอ อี ลี อ่ะที่จริงมันต้อง อ่ะอันนี้ไม่มีเสียงวรรณยุกต์เนาะ ให้ถ้าไม่มีลูกวรรณยุกต์ให้อ่านออกเสียงเบาแค่ครึ่งเสียงนะคะ แต่สระเสียงยาวให้เป็นเสียงสั้น เจียวชื่อหลี่ เจียวชื่อหลี่ โอเคไหมคะ
เกี่ยวชื่อ
อ่ะตัวต่อไปเป็นพยัญชนะตัว e อีกแล้ว พยัญชนะพิเศษกึ่งสระนะคะ ตัวนี้เราจะออกเสียงยอยักษ์นะ ยอยักษ์สะกดกับสระโอ ยอ โอ โยวรรณยุกต์เสียงสาม เสียงสามก็คือเสียงไม้เอกเมื่อเทียบกับภาษาไทย แต่ต้องกดเสียงลงต่ำๆ แล้วค่อยดีดหางเสียงขึ้นนิดเดียว ยอ โอ โย เสียงสาม โย โย คำนี้แปลว่ามีนะคะ
เหี่ยว
อืม อันนี้เป็นคำศัพท์เก่าหมดเลย สี่คำข้างหลัง ไม่รู้ว่าจำได้หรือเปล่า อ่ะเดี๋ยวเราซื้อภาสะกด ถ้าได้ยินแล้วอาจจะคุ้นหูบ้าง ข้างหน้าเป็นพยัญชนะตัวจือ ตัวจือแบ่งออกเป็นตัว Z แล้วก็มีตัว H ห้อยติดตามมาด้วยนะคะ ก็คือการเอาปลายลิ้นแตะข้างบน จือจือเสียงจอจานกับสระอัวตัว U กับตัว O เนี่ยนะคะ จออัวจัวข้างบนวรรณยุกต์เสียงหนึ่ง เสียงหนึ่งก็คือเสียงสามัญเหมือนเดิม คำนี้อ่านว่าจัวเหมือนเดิมนะคะ ข้างหน้า อ่า ส่วนด้านหลังพยัญชนะตัวจือตัวนี้ไม่มีตัว S เพราะฉะนั้นออกเสียงจอจานธรรมดาไม่ต้องเอาปลายลิ้นแตะข้างบน กับสระอือจออือจือเมื่อไม่มีรูปวรรณยุกต์ตัดสระเสียงยาวให้เป็นเสียงสั้นอาจอ่านออกเสียงเบาเสียงลมแค่ครึ่งเสียงค่ะ จัวจือ จัวจือคุ้นไหมคะ แปลว่าอะไรจัวจือ คุ้นไหม ศิลาพรจัวจือแปลว่าอะไรคะ คำศัพท์บทหนึ่งมั้งเนี่ย หรือบทสาม เห็นไหมลืมแล้ว จัวจือแปลว่าโต๊ะคำศัพท์บทสามนะคะอ่ะตัวต่อไปเจอพยัญชนะพิเศษอีกแล้ว ออกเสียงอ่า ออกเสียงออ่างนะคะคำนี้ออ่างกับสระอีออีอีเสียงสามอีอี ให้เอาเสียงลงกดลงต่ำๆแล้วก็ดีดหางขึ้น อี ด้านหลังจือเราสะกดไปแล้วเนาะจือคำเดียวกันกับคำว่าจัวจือจัวจือกับอีจือเป็นของคู่กันเสมอที่อยู่ในห้องเรียนหนูลองนึกภาพสิมันน่าจะแปลว่าอะไร จัวจือโต๊ะอีจือเก้าอี้จำได้ไหมคะคำศัพท์บทสามนะเนี่ย แสดงว่าไม่ได้กลับไปทบทวนคำศัพท์กันเลยเจียวชื่อหลี有桌子椅子อ่ะต่อไปเหลืออีกสองคำ ตัวเฮอตัวเฮอตัวนี้ออกเสียงหอหีบก็ได้หอนฮูกก็ได้นะคะ กับสระเอยฮอเอยเฮยสังเกตเสียงวรรณยุกต์ข้างบนเสียงวรรณยุกต์เป็นเสียงที่หนึ่งเป็นเสียงสามัญนะคะ ไม่ต้องมีเสียงสูงเสียงต่ำคำนี้เฮยแปลว่าดำมาจากคำว่าเฮยเซอร์นะคะ ต่อไปคำว่า ป่าน ทำไมอ่านว่าป่าน เพราะว่าข้างหน้าเป็นพยัญชนะตัวปอก็คือเสียงปอปากับสระอาน เสียงสามเอาเสียงลงต่ำๆป่าน เฮยป่านก็คือกระดานดำนะคะ 黑板อ่ะคำสุดท้ายของประโยคนี้แล้ว พยัญชนะตัวปอเหมือนเดิมกับสระเอียว ปอเอียวเปียว เสียงสามเปี่ยว เปี่ยว แปลว่านาฬิกานะคะ แต่ต้องเป็นนาฬิกาที่ติดผนังอย่างเดียวเท่านั้น นาฬิกาข้อมือจะไม่ใช้คำนี้ อ่ะฟังเสียงเหล่าซื้อดีๆนะคะ ประโยคที่สองเจียวชื่อหลี有桌子椅子黑板表อ่ะออกเสียงตามเหล่าซื้อนะคะเจียวชื่อหลี有
教室里有
เตี้ยว
桌子
จัวจือ
桌子
จัวจือ
椅子
一子
จือ
黑板
มันเปียก
黑板表
อ่ะ
เกี่ยว
ทีนี้เราจะอ่านเป็นประโยคเดียวพร้อมกันฟังเหล่าซื้อให้จบก่อนแล้วพวกหนูค่อยพูดโอเคไหมคะเจียวชื่อหลี有桌子椅子黑板表
教室里有
ป่า
桌子椅子黑板表。
เปียก เปียก
อ่าใครฝึกพูดเยอะกว่าได้เปรียบนะคะ จะได้คุ้นชินกับการออกเสียงทันทุกคนเนาะประโยคที่สองเราซื้อจะได้ไปประโยคถัดไป มีใครไม่ทันไหมคะ
ผม
กันนภัทรทำอะไรอยู่ เหม่อลอยแล้วเนี่ยมองออกไปนอกห้องแล้ว <laughs>
ผม
สิงโตคือใครเนี่ย คนที่ยังไม่ได้เช็คชื่ออย่าเพิ่งออกนะคะ เช็คชื่อท้ายค่ะ อ่ะโอเค เราซื้อไปประโยคที่สามเลยนะ ไม่มีใครตอบแสดงว่าทันทุกคนนะคะ
ค่ะ
อ่ะประโยคที่สามของพวกหนูก็อยู่หน้าเดิมเหมือนเดิมนะคะ เป็นเด็กผู้หญิงพูดของเราซื้อเป็นกรอบสีชมพูวอเราสะกดไปแล้วที่ประโยคแรกก็คือฉัน เนาะก็คือคนเดียว เมื่อไหร่ที่มีคำว่าเมินลงท้ายตัวมอ ก็คือเสียงมอม้ากับสระเอินมอเอินเมิน ไม่มีรูปวรรณยุกต์ให้อ่านออกเสียงเบา ออกเสียงครึ่งเสียงหวอเมิน เมินเราสังเกตที่ตัวอักษรจีนตัวนี้ก็คือการอยู่มากกว่าหนึ่งคนขึ้นไป ก็คือการอยู่เป็นกลุ่มเป็นก้อนนะคะวอเมินก็คือพวกเราพวกฉัน ถ้าเป็นพวกเขาเราก็เปลี่ยนจากวอเป็นทาทาเมิน ถ้าเปลี่ยนเป็นพวกคุณก็หนีเมิน โอเคไหมคะ
โอเค
วอเมินพวกฉัน
ค่ะ
อ่ะตัวต่อไปพยัญชนะตัวจื้อเสียงจอจาน เสียงจอจานกับสระอาย จออายใจ เสียงสี่จ้ายจ้ายตัวนี้แปลว่าอยู่หรือกำลังนะคะ อ่ะ ตัวนี้มาอีกแล้ว ตัวชื่อ พอเสียงลมออกเยอะๆ เพราะว่ามีตัว S ห้อยมา อ่า มีตัว S ห้อยมา แล้วก็ปลายลิ้นแตะข้างใน ถึงฟันเราจะกัดกันแต่ปลายลิ้นต้องขึ้นนะคะ
ชื่อ
ชื่อ กับสระอา
ชื่อ
ชอ จาง เสียงสี่ ช่าง ช่าง
จาก
อ่ะ
ชา
สังเกตที่ตัวอักษรจีนช่างตัวนี้ก็คือขึ้นอีกแล้ว
จาก
หรือเข้ามาอยู่ ช่าง อืม
จาก
ยังไม่จบ คำนี้ยังไม่จบ มีพยัญชนะตัวเคอด้วย ตัวเคอก็คือเสียงคอควาย อ่ะ เสียงคอควายกับสระเออ คอเออเคอ เสียงสี่ เคอ ช่างเคอ
เคอ เคอ
เคอแปลว่า เอ่อ เคอแปลว่าชั่วโมงเรียนหรือว่า เอ่อ วิ- วิชานะคะ วิชา วิชา วิชาหนึ่งแต่ไม่ได้ระบุว่าเป็นวิชาอะไร ส่วนช่างเนี่ยก็คือการเข้าเรียนหรือขึ้นมา ช่างเคอก็คือกำลังเรียนอยู่ก็คือเราอยู่ในชั้นเรียนนะคะ อ่า เจี้ยวชื่อคำนี้เราก็สะกดไปแล้ว เจอในประโยคเมื่อกี้ก็คือห้องเรียนนะคะ เจี้ยวชื่อ
เจ้า เจ้าชื่อ
อาลี ตัวนี้ก็สะกดไปแล้ว แปลว่าข้างในนะคะ ในห้องเรียน ตัวนี้ยังไม่เคยอ่าน อ่ะ ข้างหน้าเป็นพยัญชนะตัวเฮอ ตัวเฮอเป็นเสียงหอหีบก็ได้ ฮอนกฮูกก็ได้ กับสระเอิญ สระเอิญมีตัว อี แล้วก็ตัว เอ็น ฮอเอิญเฮิน วรรณยุกต์เสียงสาม เหิน เหิน แปลว่ามากนะคะ เหิน
เฮิน
เงิน
เฮิน
เหิน แปลว่ามาก
เฮิน
Punch.
และคำสุดท้ายของประโยคนี้เป็นคำศัพท์เก่าอีกแล้ว ไม่มีพยัญชนะให้เราเห็นค่ะ แต่เป็นสระอาน สระอานข้างบนเสียงหนึ่งอ่านว่าอานเหมือนเดิม อาน ด้านหลังพยัญชนะตัว
อ่าน
G ก็คือเสียงจอจาน อาน กับสระอิง
อา
มีตัว I ตัว A ตัว G เหมือนภาษาอังกฤษไหมคะตัวนี้ I N G ออกเสียงอิง จอ อิง จิง ข้างบนเสียงสี่ จิ้ง อานจิ้ง แปลว่าอะไรเอ่ย คำศัพท์เก่า บทที่สี่
อ่าน
จิ้งแปลว่าอะไร
อันจิ้ง
เงียบค่ะ
อัน
เงียบ อ่ะ ถูกต้อง อันจิ้งแปลว่าเงียบนะคะ เขาบอกว่า我们在上课教室里很安静 ก็คือ อ่า ตอนพวกเราเรียนอยู่นะคะ ในห้องเรียนมันจะเงียบมาก
ในห้องเงียบมากเลย
ใช่ พวกเราเงียบหรือเปล่าตอนเรียนเนี่ย ไม่น่าจะ
เงียบครับ
ไม่น่าจะนะ
ครับ
<laughs> เขียนความหมายด้วยนะคะ กิติศักดิ์ง่วงนอนละ เอาโอเค วันนี้เราซื้อจะสอนแค่สี่ประโยค สี่ประโยคหน้าที่สามสิบเอ็ดหน้าเดียว แล้วก็จะไม่มีการบ้านด้วย ให้ไปฝึกอ่านสี่ประโยคนี้มาให้แม่น แล้วชั่วโมงหน้าเราซื้อจะสุ่มถาม คะ โอเคไหม
ค่ะ
พวกเราต้องแม่นนะคะ บทนี้ต้องสอบอ่าน
ค่ะ
พวกเราทุกคนต้องมีคะแนนสอบอ่านอยู่แล้ว
ทุ่มเลยแหละ
อ่ะ ประโยคสุดท้ายของวันนี้ตั้งใจเรียนถ้าได้เร็วก็ได้เลิกเร็วพักผ่อนเร็วค่ะ
เออ
ข้างหน้าเป็นพยัญชนะตัวเลอเสียงลอลิงกับสระอาว
กล้า
สระอาวมีตัวเอตัวโอลออาวลาว เสียงสาม
เรา
ลาว
เรา
ลาว
กล้า
เรา
อืม
ลาว
ตัวนี้เป็นพยัญชนะตัวซือ
ลาว
เสียงซอโซ่นะคะ แต่เอาปลายลิ้นแตะข้างบนเหมือนกันตัวซือ
ลาว ลาว
กับสระอือวรรณยุกต์เสียงหนึ่งก็คือเหล่าซือ เหล่าซือคือใครคะ
เราคือ คุณครู
อ่าเหล่าซือก็คือคุณครู
ครู
วอคำนี้คำศัพท์เบสิกมากๆ ฉันรู้แล้ว ตัวปอนะคะ ตัวปอกับสระอูธรรมดา ปออูปูเสียงสี่ปู้ ปู้คำนี้ถ้าอยู่คำเดียวจะแปลว่าไม่นะคะ
ปู
ปู้ถ้าอยู่คำเดียวจะแปลว่าไม่
ปู
ด้านหลังเป็นพยัญชนะตัวเตอเสียงต่อเต่ากับสระองตอองตรงเสียงสามตรงตรงถ้าอยู่คำเดียวแปลว่าเข้าใจ เมื่อมีคำว่าปู้มาอยู่ข้างหน้าก็คือไม่เข้าใจคำนี้จะแปลตรงตัวเลย ตรงเข้าใจ ปู้ตรงไม่เข้าใจ
ไม่เข้าใจ
อ่ะเราซื่อหัวปู้ตรงคุณครูคะคุณครูครับ หนูไม่เข้าใจ ประโยคนี้แปลว่าอย่างนี้ค่ะ 老师我不懂
ไม่ค่ะ
老师不懂
อืม
เราเรา
เรา
ถ้าถ้าเข้าใจแล้วต้องพูดว่า老师我懂了
ว่าเราชื่อวัดตรงเลย
อ่าก็คือเข้าใจแล้ว
เลย
วันนี้เข้าใจไหมคะ ตรงผู้ตรงเข้าใจไหม
ก็
อืม
ได้ครับ
ผม
ก็พอได้ อ่าเดี๋ยวเราจะอ่านตั้งแต่ประโยคแรกให้ฟังใหม่
ก็ได้
อ่าหน้านี้เราซื้อจะค้างไว้หน้านี้อยู่นะคะ เผื่อเพื่อนที่ยังเขียนความหมายยังไม่เสร็จ กรอบแรกนะคะ กรอบที่หนึ่ง我上二年级ออกเสียงตามเราซื้อด้วย我上二年级
วอ
อ๋อ
เออเจียง จี
ให้ต่อกันไม่ต้องเว้นวรรคคำ我上二年级
วอ นั่งเออ
เออ
ช่างเออ
เล็ก
สี
แปลว่าอะไรคะ
สี แปลว่า
แปลว่าอะไร
หนูไม่เข้าใจ
ไม่จำ
แปลว่าอะไร
ที่สอง
เอ๊ะได้จดความหมายไหมเนี่ย
เอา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  มาติดสมองฉัน
อ๋อช่างเออเหนียนจีก็คือฉันกำลังขึ้นชั้นประถมศึกษาปีที่สอง หรือว่าถ้าอยากเป็นพี่ปสามแล้วก็我上三年级เปลี่ยนจากเออเป็นซานนะคะ อ่าหน้านี้เสร็จแล้วเนาะเราจะย้อนกลับไปหน้าที่หนึ่ง อ่ะเมื่อกี้เราซื้ออ่านกรอบที่หนึ่งกรอบสีม่วงนะคะ我上二年级ฉันอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สองประโยคที่สองอ่านว่าเจียวชื่อหลี有桌子椅子黑板表ที่เราข้างด้านหลังสี่คำที่เราซื้ออ่านเว้นวรรคคำก็คือมันบอกถึงจำนวนบอกถึงสิ่งของนะคะ อ่ะถ้าเป็นสิ่งของไม่ใช่ประโยคต่อๆกันไม่มีความหมายอะไรเนาะแล้วก็เว้นวรรคคำให้ถูกต้องเหมือนอ่านภาษาไทยข้างหน้าเขาบอกว่าในห้องเรียนมีอันนี้เราสามารถอ่านต่อเนื่องได้เลยเจียวชื่อหลีโยอ่ะตัวต่อไปจะเป็นสิ่งของแล้วจั่วจื่อ อี้จื่อเฮยป่านเปี่ยวในห้องเรียนของเขามีโต๊ะมีเก้าอี้มีกระดานดำมีนาฬิกาอันนี้แน่นอนอยู่แล้วว่าในห้องเรียนต้องมี อ่ะประโยคที่สามนะคะ我们在上课แบ่งออกเป็นสองวรรคนะเมื่อไหร่ที่มีเครื่องหมายคำว่าคือประโยคจะ ถูกแบ่งนะคะ
ความรัก เรียนเงียบมากเลย
เว้นวรรคให้ถูกต้อง我们在上课ก็คือขณะที่พวกเรากำลังเรียนอยู่เจียวชื่อหลีเหินอันจิงในห้องเรียนก็จะเงียบมากๆ我们在上课教室里有很安静อ่าและประโยคสุดท้าย老师我不懂老师我不懂
เงียบ
老师我不懂。
อืมคำศัพท์ในบทนี้มีแต่คำศัพท์ อ่าไม่ใช่คำศัพท์สิประโยคในบทนี้มีแต่ประโยคพื้นฐานที่จำเป็นต้องใช้ในห้องเรียนนะคะ อ่าโอเคเดี๋ยวสี่ประโยคหน้าที่สามสิบสองเราจะมาต่อกันชั่วโมงหน้าเนาะ
ครับ
ค่ะ
และการบ้านของเหล่าซือวันนี้ก็คือให้ฝึกอ่านสี่ประโยคนี้มาให้คล่องโอเคไหมคะสัปดาห์หน้าเหล่าซือจะมาถามทีละคนเลย
คุณครู โอเค
ไม่เยอะไม่เยอะสี่ประโยคไม่เยอะให้ง่าย อย่างดูอย่างหน้านี้เหล่าซือเขียนคำอ่านให้ดูทุกคำเลยเนี่ย
ง่ายๆคุณครูฝน
อ่าโอเคค่ะมีใครยังไม่ได้เช็คชื่อไหม